ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้ามารับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอล สิบเอ็ด คน รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีนะครับในรอบคัดเลือกจังหวัดนะครับ TDP Youth Football Tournament สองพันยี่สิบห้า ครับใครจะเข้าไปชิงครับในวันที่ สาม พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ครับในวันอาทิตย์หน้าจากด้านโอบัตนะครับมาในชุดดำส่วนด้านปทุมคามาเสื้อครีมเกงดำครับรอสัญญาณความพร้อมจากผู้ตัดสินสักครู่ครับ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครับ แต่ด้าน ปทุมคานะครับอยู่ฝั่งซ้ายของจอนะครับมาเป็นชื่อฝั่งเหย้านะครับส่วนทางด้านโอบักเนี่ยมาในชื่อฝั่งเยือนนะครับ โอ้แล้วมีประตูขึ้นนำแล้วครับโอ้นาทีที่สามเท่านั้นครับไปทางด้าน
โอ บัต
โอบักเอฟซีครับออกนำครับ
เอฟซีนะครับ ได้ประตูขึ้นนำโรงเรียนปทุมคงคา หนึ่งประตูต่อศูนย์
โอ้จากหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนะครับโอ้เดี๋ยวดู ภาพช้ากันหน่อยครับ ดูครับบอลขึ้นมาจากด้านขวานะครับ นี่ครับ แล้ว ข้างในเนี่ยผู้เล่นปทุมคายืนอยู่สี่คนครับโอ้โหแต่ไปปล่อยให้ผู้เล่นของ โอบักเอฟซีครับคนเดียวเลยครับตวาดเบียดเสาสองเข้าไปครับ ยิงหนีมือผู้รักษาประตูครับ เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ที่ทำประตูเป็นทางด้านชัชนนท์จำปาเลืองนะครับนี่ครับโอ้โห คืนน้ำก่อนเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับ สายปั่นเลยแล้วตรงนี้ บอลแล้วมีเสียงนกหวีดเป่ามาฟาวแล้วครับดูว่าช้าหน่อยครับ จังหวะ ปั่นซ้ายครับ ดูครับ นี่บอลพุ่งมาแล้วชกทิ้งเอาไว้ก่อนครับขึ้นมาด้านซ้าย ไหลให้ บอลของปทุมคาครับลากหนีมาเงยหน้ามองแล้วให้ เบิร์นคืนครับ ช่องนี้ทะลุมาแล้ว ถึงด้วยนี่ครับ ผ่าขึ้นมาแล้วยัดให้อนุชาลุตามช่องนี้หักมาสวยเลยครับขึ้นมาสลัดเดินสลุงสปีดตรงนี้แล้วผู้สาประตูออกมาแล้วเลือกยิงฮูลุดกรอบครับ พยายามจะหลอกให้ผู้สาประตูให้กองหลังหลงแล้วครับ สุดท้ายเลือกยิงแต่ทำดีตัดสินใจดีแต่บอลเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไปตามความตั้งใจเลยครับดูภาพช้ากันหน่อยโอ้ยให้มาสวยครับแล้วนี่ข้างในมีตัวเพื่อเราอยู่นะครับ ด้านไกลแต่โอ้โหสุดท้ายดูภาพนี้ก็เข้าใจแล้วแหละครับว่าทำไมต้องยิงครับโอ้เพื่อนเนี่ยยังไม่เข้าพื้นที่ที่นัดพบอะครับ ตัดสินใจยิงก่อนเลยครับสลัดเดินสุลุงทำได้ดีแล้วครับแต่มันไม่ได้ตามเป้าตามความตั้งใจเฉยๆแล้วครับ ระดับ ดัชนีไทยลีกสมัยก่อนก็ทรงแบบนี้เลยครับทางด้านสุภชัยใจเด็ดนะครับ ผอมๆนะครับ ก็ฝั่งโอบลักนี่ก็น้องๆอยู่อะคาเดมี่นะครับ ก็ได้โภชนาการที่ดีนะครับ ร่างกายดู รูปร่างมีกล้ามเนื้อดูแน่นนะครับเอาตัวนี้ขึ้นมาครับ ทีพบ คนที่ทำประตูเป็นหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนะครับคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับชชนนท์จำปันเลืองนี่ครับ อ่ะครับลุ้นกันต่อครับเล่นแล้วครับปทุมคาแล้วเบิ้ล ข้างหน้าแล้วขึ้นถึงด้วยแต่มงไม่ถนัดเท่าไหร่สลัดเริ่มสลุง ได้เปิดลุ้นลอยๆมาแล้วหูออกมาไม่ถึงด้วยแล้วจึงดีช่วยสกัดแต่เข้าทางจักรพันธ์ยิงยัดไปเลย โอ้หลุดกรอบครับ จักรพันธ์พรหมพิภาครับมีโอกาสตรงนี้ปล่อยให้ปทุมคาได้นวดอยู่พักหนึ่งแล้วชชนนท์จะเอาบอลมาอย่างมาเข้าทางสลัดสลัดไหลให้เป็นทางด้านอนุชาไหลออกไปซ้ายขึ้นมาจับแล้วยัดเลยข้ามคานครับ ช็อตนี้บุกมันเหลือเกินครับแต่ด้านฝั่งปทุมคาครับสุดท้ายไปจบที่หมายเลขห้านะครับทาวินชัยเชษฐ์ครับ ค่อยๆขึ้นมาครับบัวศิลป์ เป่าหมดเวลาในครึ่งแรกเลยครับ เป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับที่ทางด้าน
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ
โอบักเอฟซี นำทางด้าน
โอบักเอฟซีนะครับ
ปทุมคาอยู่ครับ
ขึ้นนำโรงเรียนปทุมคงคาอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
กองจับมาทำประตูนะครับชชนนท์จำปาเรืองนะครับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ด สั้นๆครับ สลัดเดินสลุง เริ่มเกมมาเป็นปทุมคานะครับอุลหมุนของทีพบไทยวีซับชนตรงนี้ ผู้สินไม่ได้ว่าอะไรครับเอาบอลมาได้ครับแล้วได้เปิดเบิ้ลมาจังหวะเดียว รอยืนรออยู่แต่ ตามมาสกัดไว้ได้ก่อนครับ สายครับเปิดโค้งมา เสาสองได้หม่งแต่ไปชนเสาครับโอ้โหจังหวะนี้น่าได้เหลือเกินครับ โอ้ ยังตัดได้ครับเกือบจะตีเสมออยู่แล้วครับประธานปทุมคา ต้องแก้ใหม่เลยครับทางฝั่งของโอบักครับ ดูครับช้าหน่อยครับจังหวะเปิดมาสักครู่นี้ครับ นี่ครับซ้าย เปิดเข้ามาแล้วยืนคนเดียวเลยนะครับโหจังหวะมงเนี่ยมันไม่ถนัดเท่าไหร่เลยครับยังตั้งเกมไม่ได้เนี่ยตั้งแต่ได้ประตูออกนำครับทางด้านโอบัก เป็นปทุมคาที่ได้ครองบอลฝั่งฝั่งโอบักเอาตรงนี้ตัดได้ครับแล้วเอาขวามาอาครับชัชชานนท์ชัชนนท์จำปาเรื่องมีโอกาสตรงนี้ชัชนนท์หนีเจอกับธีรพล ชัชนนท์โดนตาม ชะลออยู่ครับแล้วตัวนี้ แปลไม่ได้ครับความใหญ่เบียดเอามาไหลให้ขึ้นมาไหลให้ตรงนี้เหมือนเดิมเลยแล้ว สองศูนย์ ครับโอ้โหบ่นอยู่ว่าโอบักไม่ค่อยได้บุกครับแต่พอบุกมาแล้วครับ
มีสกอร์นะครับ
เป็นลูกที่สองของพวกเขาครับ
โอบัก เอฟ ซี นะครับ
ภาพช้ากันหน่อยครับ จังหวะ โดนกระแทกของทางด้านทีมโพสอนซีดานเนี่ยพยายามจะไปเบียดเอาบอลคืนครับโอ้โหความใหญ่ของทางด้านชัชนนท์เนี่ยสร้างความปั่นป่วนให้กับเกมรับของปทุมคงคาเลยครับดูครับนี่ชนเบียดล้มลงไปนะครับแล้วบอลมาได้แล้วไหลให้ตรงนี้ทะลุมาสวยมากครับแล้วคนที่แอสซิสต์ครับเป็นธนทรแล้วคนจบเป็นไทยแลนด์โลนไทยส่งครับโอ้โห โอบลักได้ประตูลูกที่สองครับ ก็ถือว่าใช้โอกาสไม่เปลืองครับนะครับ แต่หัวใจจะวายพอสมควรครับกองเชียร์ของโอบลักครับปล่อยปทุมคาบุกแต่ ก็จะกลายเป็นฝั่งกองเชียร์ปทุมคาที่เซ็งครับบุกเยอะแต่ไม่ได้ประตูแล้วมาอีกแล้วเหมือนเดิมแล้ว สามศูนย์ ครับโอ้โห สามลูกเหมือนกันเดะเดะเป๊ะเป๊ะครับโอ้โหอะไรของโอบลักครับเนี่ยขึ้นทางขวาปาดเข้ามายิงอีกแล้วครับ
นะครับ โอบักเอฟซีนะครับ ทำประตูขึ้นนำโรงเรียนปทุมคงคาเป็นสามประตูต่อศูนย์
ดูครับช้าครับคนเดิมเลยครับทางด้าน ไทยแลนด์ลนไทยส่งครับแล้วคนแอสซิสต์ รอบนี้ เดี๋ยวดูกันอีกทีว่าเป็นใครครับ เบอร์อะไรครับโอ้โหแต่คนยิงก็เป็นสิบเอ็ดครับ ตรงนี้ให้มาของทางด้านธนรัตน์แล้วธนทรไหลให้เป็นธนรัตน์ครับโอ้โหอ้อมมาสวยมากแล้วดูปาดให้แล้วโอ้โหยิงหนีเสาเลยครับไปเข้า หน้าต่างข้างในเลยครับ สามศูนย์ ครับโอ้โหสองลูกมาติดๆเลยครับทางด้านโอบักเอฟซีครับจากคนเดิมครับ ไทยแลนด์โลนไทยสงครับโอ้แล้วสามลูกที่เกิดขึ้นในวันนี้ของโอบลักครับอย่างกับลูกซ้อมครับ จากขวาแล้วตรงนี้ยิงโอ้โหลูกเข้าหรือเปล่าไม่ครับ คุณกรอินขวัญหรือว่าช้าครับโอ้โหจังหวะจะโอกาสไล่ขึ้นมาครับโอ้โหแต่ สามศูนย์ เนี่ยไล่ยากพอสมควรเลยครับ ไหลมาอาครับโอกาสของทุ่งคาบ้างยังพอมีเวลาต้องลูกแรกต้องรีบมาให้อยู่ไวแล้วปาดกลับมาเอาแล้วไปจับแล้วไม่ถนัดไหลคืนแล้วยิงยัดตรงนี้ภาคีช้างทองยังติดครับเข้าทางคุณกร แล้วไปขวาเพชรภูดลได้ยัดให้จับแล้วไหลออกขวาขึ้นมาพัชระยกอีกทีหนึ่งยังมงได้ครับลุมคา ไหลมา จับได้ ลากมาตรงนี้จะเกี่ยวเล่นแล้ว ได้ฟาวครับเจ็บเลยครับจากพาพรมิพา โดนใบเหลืองไปหรือยังครับ ทางด้านธนทรศรีธราคุณ เปิด ลอยๆมาแล้วได้มงอาเลยครับตีไล่ขึ้นมาครับปทุมคาครับโอ้จากลูกฟรีคิกครับนั่นแหละครับอย่างที่บอกเลยครับว่าปทุมคาได้
นะครับปทุมคงคานะครับไล่ขึ้นมาหนึ่งลูกนะครับ
นี่ครับ โอกาสจาก set piece เยอะมากนะครับแล้วก็
ตามโอบักเอฟซีนะครับอยู่หนึ่งประตูต่อสาม
ทำให้เป็นประโยชน์เลยครับตรงนี้ประตูไล่ขึ้นมาครับ เป็นเพชรภูดลคอรสิงห์เนี่ยครับ ที่เอาไม่ใช่ขออภัยครับเป็น หมายเลขสิบสองนี่ครับคนมงแต่ด้านนรินทร์วัดลงนี่ครับดูครับหูมงเปลี่ยนทางเข้าไปครับจังหวะเปิดของ
ครับคุณฤทธิ์เดชนะครับ
คนเปิดเหมือน จะเป็นพัชระครับโอ้โหแล้วหม่งเข้าไปครับ หนึ่งสามครับไล่ขึ้นมาครับธนาปทุมคา เปิดมาเก็บลงครับ แล้วซ้ายมา โยก ย้อนขึ้นกลับมาป่ามาตรงนี้โอ้โหโดนจับฟาวครับ ทางฝั่งของทางด้านธนพงษ์ชูตาครับ มีไป เข้าปะทะใส่อนุชารุตามครับ ดูอีกครั้งครับ ทางฝั่ง กองเชียร์โอบักก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับตรงนี้ อ่าครับต้องป้องกันให้ดีก่อนเลยครับโอกาสตรงนี้น่าลุ้นเหลือเกินครับฟรีคิกของปทุมคงคาครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาเลยครับ อ่าเป็นจักรพันธ์วิภาครับปัดแล้วนี้โอ้โหเข้าไปเลยครับอ่านะครับ โอ้โหสามศูนย์ที่นำก็ไม่ได้มีผลกับปทุมคงคาเลยนะครับ โอ้ปั่น เห็น
ปทุมคงคา
ช่องที่มันเปิดอยู่ครับ
ได้ลูกที่สองนะครับ ไล่ โอบักขึ้นมาเป็นสามประตูต่อสองนะครับ
ดูภาพช้าครับโอ้ปั่นตรงนี้ เสียบตะข่ายเข้าไปเลยครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ ดูครับสามศูนย์ไม่มีกระสับกระส่ายเลยครับปทุมคาไล่มาเหลือลูกเดียวเลยครับสองสามครับ ปั่นฟรีคิกโดย จักรพันธ์พรหมวิภาครับ เกี่ยงได้ครับ อนุชารุตามไหลให้ มาสวยครับ ลากมาของณัฐพันธ์มูซอให้ ตรงนี้ได้เปิดมาแล้วได้หม่งแล้วโอ้โหก็จะสามสามครับ โอ้โหนั่นแหละเกือบไปแล้วจริงๆครับ ยังดีครับมี ทวินสายเชื้อช่วยไว้อยู่ครับ ด้านซ้ายงัดมาเชชนนท์เชนนท์เก็บได้เชชนนท์ดึงโอ้โหหลอกสองสวยมากครับเชชนนท์แล้วไหลช่องนี้อย่างได้ครับ บอลออกมาขวาครับชัยพลบุญเสน่ห์แล้วดูจะลุยแล้วโดนตัดตรงนี้โอ้โหใครครับ เป็นโอ้โหหมายเลขสองครับนึกว่าเป็นทางด้านคุณกรขวัญครับทีแรกโอ้โหแล้วเป็นคุณกรขวัญเนี่ยเป็นเหลืองสองแน่นอนเลยครับโอ้ดูครับ ตัดได้แล้ว <laughs> ก็ต้องตัดเลยครับไม่ตัดไปหน้าประตูแน่นอนครับ ทุ่มเข้ามา พลิกได้ครับชัชนนท์ ชัชนนท์จำปาเรือง ดึงดึงแล้วจะเกี่ยวเล่นนะเสียหลักลงไปครับดีดให้บอลทะลักมาโอ้แล้วแต่พลิกมาสวยครับลากมาณลินทร์ว่าลงไหลต่อตรงนี้ผู้สินเป่าฟาวแล้วรับไปใบเหลืองบ้างเลยครับฝั่งของหมายเลขยี่สิบสองครับตัดที่สุโพมีสำรองที่ลงมา ไปอัดใส่ทางด้านณลินทร์วัดลงครับดูภาพช้าหน่อยครับ นี่ครับจังหวะลากมาแล้ว โอ้โห ตัวปิวไปเลยครับ เอาอย่างเป็นทุ่มหัวบาทนะครับให้มา ไขว่หนีสวยครับ ดึงหลอกสเต็ปหนี ดึงออกมาครับ ไหลขึ้นมาให้ได้เปิดเลี่ยนๆมา มงเสยไม่ได้ครับอนุชารุตามเป็นปทุมคาบ้างครับตัดมาได้ช่วยกันสกัดชยุทธทานไหมโอ้โหบอลสปินเป็นใจชยุทธเตะทิ้งไปก่อนครับไกลๆไปเลยครับเอ้าบอลไม่ออก ขึ้นมง เอ้าหันมาเจอครับ ปทุมคาเกี่ยวได้แล้วเปิดย้ำเปลี่ยนแกนมาฝั่งซ้ายเอาลงภาคินช้างทองดึงภาคินไหล มาให้โยกณลินทรวะลงหนีได้สอง ปล่อย ให้จักรพันธ์ย้ำมาโอกาสตรงนี้ของธนาภาคิชองยัดมาเลยปัดได้แล้วซับจ่อแล้วข้ามคานโอ้โห มันจ่อมันเหน่งมันเต็งๆแล้วครับแต่กดตรงนี้ข้ามคานออกไปครับตีพบไทยทวีทรัพย์ครับ โอ้โห ภาพช้าต้องมาครับแบบนี้ดูครับ ไม่งั้นน่ะสามสามแน่ใครเห็นก็ว่าเตรียมจะดีใจแล้วครับแต่โอ้โหกดตรงนี้ เหินเชิดข้ามคานออกไปครับนาทีสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับอยู่ที่ผู้ตัดสินแล้วครับจะเป่าหยุดเมื่อไหร่ โอกาสฟรีคิกของปทุมคาอีกแล้วแล้วเปิดมาได้มงมีปะทะกันในกรอบโทษแล้วตวัดตรงนี้แล้วไม่ตรงกรอบครับ โดนใครไหม แล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครับ จบเกมครับเป็นโอบักที่ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับ
จบไปแล้วการแข่งขันนะครับ โอบับ เอฟ ซี เอาชนะโรงเรียนปทุมคงคาไปด้วยสามประตูต่อสองนะครับ โอบับ เอฟ ซี นะครับจะเข้าไปชิงชนะเลิศในรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีกับโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีนะครับ ในวันที่สามอ่ะน้องครับบอลจบก็คือจบนะครับกีฬาคือกีฬาครับ นะครับ
ก็จบเกมไปนะครับก็ ออกนำสามลูกเลยนะครับ สามศูนย์ ออกนำไปก่อนของโอบะนะครับได้ประตูแรกจากชชนนท์จปาเรืองนะครับ ประตูที่สองและสามเนี่ยเป็นหมายเลขสิบเอ็ดนะครับฝั่งของไทยแลนด์โรนไทยส่งนะครับส่วนด้านปทุมคาครับ
นะครับ ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องห้ามเข้าไปในสนามนะครับ
ไล่มาสองลูกนะครับ
นะครับ
ได้ประตูจากจักรพันธ์พรหมวิภานะครับฟรีคิกนะครับ แล้วก็อีกลูกหนึ่งเป็นการมองเปลี่ยนทางนะครับ
ฟุตบอลจบคือจบนะครับเกมการกีฬานะน้องๆนะครับ
ทางด้านนรินทร์วลงนะครับ ก็จบเกมไปครับ ยินดีกับทางด้านโอบะ เอฟ ซี ด้วยนะครับทางห้าประตูครับก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่สนุกเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณทีมงานฝ่ายจัดและขอบคุณทีมงานผู้บริหารผู้ใหญ่ใจดีนะครับนะครับ ของโอบะ เอฟ ซี ด้วยนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ